สวัสดีครับช่องรถบ้านพาเที่ยวนะครับวันนี้จะพาเที่ยวสิงคโปร์แบบค่ำไหนนอนนั่นนะครับ เริ่มทริปด้วยการเติมน้ำมันให้เต็มถังก่อนนะครับ นี่ต้องใช้แจไขนะวิธี ออกจากบ้านมาหน่อยเดียวครับได้สามสิบแปดกิโลก็เจอฝนซะแล้ว จุดจอดนอนคืนแรกนะครับ สถานพักฟื้นและพักผ่อนกองทัพบกหาดเจ้าสำราญนะครับ เป็นลานกางเต็นท์ด้วยนะครับบรรยากาศ จุดจอดนอนคืนนี้นะครับสุดยอดเลย เป็นส่วนตัวมาก